วันนี้นะคะแม่ก็จะ มาเล่าเรื่อง ตอนที่ลิน จะให้วิลเลียมไปเนอร์เซอรี่นะคะ มีอะไรบ้าง ที่เราทำเนาะอ่าอันนี้คือเล่าในมุมของลิน แล้วก็อยู่ที่อังกฤษนะคะ แต่ลินไม่รู้ว่าที่ไทยเป็นยังไงนะคะ ก็ติดต่ออ่าเนอร์เซอรี่แถวบ้านเลือกใกล้ๆเลือกใกล้ๆ คือก็ ก็คุณคุณพ่อเป็นคนอีเมลเนาะแล้วคุณพ่อเป็นคนดูลินก็ดูเหมือนกัน แต่ว่าคุณ อ่าคุณพ่อเลือกที่ที่หนึ่ง ที่หนึ่งคือเต็มเนาะก่อนหน้านี้คือเต็มอ่า ช่วงก็อีกที่หนึ่งไป inspect ค่ะทุกคนคือที่นี่คือไม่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 ค่อยปลื้มเท่าไหร่เออนะคะส่วนตัวลินนะคะไม่ไม่ปลื้มตอนไป inspect นะคะแล้วก็ คุณพ่อก็ไม่เลือกที่นี่เออนะคะแล้วก็ที่เลือกที่เนี่ยปัจจุบันเนี้ย happy คุณพ่อสบายใจตั้งแต่คุยกันอีเมลค่ะทุกคนเออแล้วลินเป็นคนไปรับฟอร์มเนาะฟอร์มเพื่อที่จะมากรอกนะคะอ่า ไปเจอ manager ของที่นั่นคือแบบปลื้ม เป็นแบบ first impression นะคะทุกคนเป็นไหมเออประมาณเนี้ยนะคะก็ รู้สึกว่าประทับใจเนาะเราก็ได้เออเออเรารู้สึกชื่นใจแล้ววิลเลียมก็ รู้สึกว่าคุยกันกับเขาเขาคุยกันกับเด็กเนาะเขาด้วยความที่เขาทำงานกับเด็กเนาะเขาก็จะรู้มุมด้วยอ่ะแล้วก็ลินก็ได้อ่ะ ฟอร์มมากรอกก็จะมีเป็น questionnaire นะคะทุกคนก็กรอกละ detail ของวิลเลียมของพ่อแม่ แล้วก็จะเป็น ความสามารถของวิลเลียมณตอนนั้นคือเพื่อที่เรียนรู้อ่าเพื่อที่จะไปวัด progress ของเขาในอีกต่อไปหลังที่แบบเออในปีต่อไปประมาณเนี้ยเออนะคะลินก็อัปเดตช่วงนี้เขาทำอะไรได้บ้างประมาณเนี้ยเดี๋ยวคอยดูว่า progress ต่อไปคือมีอะไรบ้างที่ดีขึ้นประมาณเนี้ยเออนะคะแล้วก็จะมีอ่า บอกไปว่าเวลาเขาร้องอะไรที่ทำให้เขาหยุดอะไรที่เขาทำให้อ่าเวลาเขาเสียใจมีอะไรบ้างที่ช่วยให้เขาสนใจอะไรประมาณนี้เพื่อที่เขาจะได้ไปปรับใช้กับลูกเราในตอนที่เขาไม่ได้อยู่กับเราประมาณนี้เออนะคะแล้วก็ สามขวบของวิลเลียมลินสำหรับลินรู้สึกว่าวิลเลียมพร้อมพร้อมที่จะไปเรียนรู้นอกบ้านไปสนุกนอกบ้านโดยที่ไม่ต้องมีแม่ไปด้วยอันนี้คือลินเป็นเรื่องที่ลินคิดไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า จะไม่ให้ลูกติดเราแบบนั้นนะคะเพราะยังไงเออนะคะก็ คุณพ่อพาไปเล่น คุณพ่อพาไปหาปู่คุณย่าประมาณเนี้ยเออนะคะโดยที่ไม่มีเราเออนะคะอ่าก็จะสนุกเนาะเออตั้งแต่เด็กทำแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กเลยค่ะทุกคนเออนะคะทำแบบนี้แต่เด็กจนโตนะคะเขาก็มีความรู้สึกว่าเออแม่อยู่ตรงนี้คือคือลินอะลิน support ลูกตลอดเวลาค่ะทุกคนลิน อ่าลินแม้กระทั่งที่แบบเวลาเขาเรียกว่า อ่าไม่ใช่ว่าตามใจค่ะทุกคนคือแค่ support เขาเวลาเขาอยากได้อะไรอยากคือคือประมาณเนี้ยคือแบบเราอยู่ตรงนี้กับเขาเออแม่อยู่ตรงนี้นะไม่เลี้ยงไปเที่ยวนะเออนะคะเวลาร้องไห้มาก็คอยกอดเขามีอะไรถามเขาอีกอย่างหนึ่งคือ พยายามไม่พูดตัดไม่พูดคือพูดถามเขาเยอะๆเออฟังเขาเยอะๆประมาณเนี้ยไม่ไปตัดสินใจเขานะคะเออฟังฟังพยายามทำความเข้าใจเขาประมาณเนี้ยอืมก็ก็อันนี้คือ มันก็เกิดความเชื่อใจเนาะลินคิดว่านะสำหรับเด็กลินคิดว่าสำคัญมากๆแล้วก็ อ่ารู้สึกว่าได้ผลค่ะทุกคนเออนะคะรู้สึกว่าเขาเวลาเขาเชื่อใจเราเวลาเราเขาพูดเราพูดอะไร เขาก็จะเชื่อใจว่าเราว่าเราอยู่ตรงนี้นะเออเราไม่ไปไหนนะเออประมาณเนี้ยเออนะคะเวลาเขากลับมาร้องไห้กลับมาไม่อยากกลับบ้านประมาณเนี้ยช่วงนี้เขาอยากจะไปเวลาไปเล่นนอกบ้านเขาก็ไม่อยากจะกลับบ้านกับทุกคนเออคือจะไปไปเรื่อยไปเรื่อยค่ะถึงแม้เหนื่อยแค่ไหนก็จะไปไปไปอย่างเดียวเออประมาณเนี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยอันนี้คือสิ่งที่ลินคิดอยู่แล้วว่าเออกลัวลูกที่จะร้องไห้ตอนไปโรงเรียน แต่พอถึงเวลาแล้วไม่ร้องเออสิ่งที่เราทำมา รู้สึกว่าลินคิดว่าได้ผลค่ะทุกคนเออนะคะมันก็เป็นวัยของเขาด้วย อ่าสามขวบเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะเราฝึกมาแบบต้นๆลินนะคะตอนลินไปอนุบาลลินยังร้องไห้ ไปหาแม่เลยค่ะทุกคนเออลินประมาณนี้ตอนยายก็บอกพูดว่าเขาอาจจะร้องไห้ก็ได้นะเพราะว่าแม่เลี้ยงคนเดียวเออนะคะเพราะฉะนั้นลินคิดว่าการเลี้ยงดูของเรามันมันเกี่ยวค่ะ มันเกี่ยวลินคิดว่านะเออนะคะก็มาแชร์เนาะก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนเอออันนี้น้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำกับสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ ไปลองทำดื่มดูนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นราสเบอรี่บลูเบอรี่หรือว่า ผลไม้ที่เป็นเบอร์รี่นะคะทุกคนเออนะคะสตรอเบอรี่เชอร์รี่เอามาใส่เครื่องดื่มแบบนี้มันซ่าแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมผลไม้มา มันอร่อยค่ะที่จริงแก้วเนี้ยเป็นแก้วจิน เป็นจินแก้วจินเนาะจินเป็นเครื่องดื่ม ที่นี่ที่แบบ ยอดฮิตมากเวลาซัม